ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ปริมจะลดน้ำหนักค่ะ ฉันจะลดลงให้ได้แบบ ยี่สิบ กิโล
ชาบู วันหลัง วันหลัง Day one แต่วันหลัง วันนี้เอาก่อนมา
ลดน้ำหนักครั้งที่ล้านแปด
แค่ด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้ว ถ่ายวันเดียวแล้วก็ไม่มีฟุตอีกแล้ว เป็นครั้งที่เลขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆ ถึงแม้ว่าครั้งผ่านๆมาเลขาก็จะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เถอะ อาจจะเป็นขบวนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่วัยเลขสี่นะคะทุกคน มุ่งมั่นสุดๆ สวัสดีค่ะทุกคน เลขาปริมกลับมาแล้วค่ะ <laughs> คือกลับมาพร้อมความที่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆในการที่จะมาบอกทุกคนว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ปริมจะลดน้ำหนักค่ะ
อ่ะจริงเหรอ
คือตอนนี้นะคะ ใครที่รู้จักปริมก็คือเบ้ปากแล้ว เพราะว่าคำว่าลดน้ำหนักของปริมนี่คือน่าจะพูดมามากกว่าร้อยครั้งแล้วนะคะ เท่าที่จำความได้นี่คือทุกๆปีใหม่เนี่ยปริมจะต้องพูดคำว่าลดน้ำหนักตลอด แต่ไม่เคยทำได้เลยสักครั้งทุกคน ซึ่งครั้งนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเราจะมาทำเป็นไดอารี่เลยเพื่อให้ทุกคนนะคะ เป็นพยาน <laughs> ในการลดน้ำหนักของปริมนะคะ เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นเหมือนโค้ชให้ปริมว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราน้ำหนักไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ ปีนี้แหละปริมจะต้องทำให้ได้ น้ำหนักจะต้องลง สุขภาพจะต้องดีขึ้น จะต้องเป็นสาววัย สามสิบ ที่ไม่เจ็บไม่ป่วย มุ่งมั่นสุดๆ ปริมก็เลยแอบไปทำการบ้านมาเรื่องของการลดน้ำหนัก แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าไปเจอ research อันนึงมาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกใบนี้นะคะ จะมีปณิธานปีใหม่เนี่ย ทุกๆปีจะต้องมีคำว่าลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพ แต่ว่าก็มีหลายคนมากๆนะคะ ที่ล้มเหลวกับการทำ goal อันนี้นะคะ คือแอบสงสัยเหมือนกันว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมมันถึงไม่สำเร็จ อันนี้เดานะ เดาจากตัวเองเลยนะว่าน่าจะเป็นเหมือนเราตอนไปแบบเที่ยวญี่ปุ่น อืมอร่อยมาก แต่ไม่เป็นไรทุกคน มันแค่เดือนเดียว มกราเดือนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ใช่ไหม นี่มันคือเดือนกุมภาพันธ์ เราก็เลยตั้งเป้าหมายใหม่ว่า เอาล่ะ ฉันจะตั้งใจอย่างเต็มที่และครั้งนี้คือขบวนสุดท้ายของฉันแล้ว ซึ่งการที่คนเรานะคะ จะล้มเหลวในปณิธานของตัวเองนะคะ ปิมอะจัดหมวดมาให้ทุกคนมี สาม ข้อหลักๆ ข้อที่หนึ่ง เราจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ และจะต้องเป็นเป้าหมายที่ไม่สูงเกินไป อันนี้แชร์จากประสบการณ์นะคะ ครั้งก่อนๆเนี่ยปิมจะชอบตั้งเป้าหมายที่แบบว่า ฉันจะลดลงให้ได้แบบ ยี่สิบ กิโล หรือฉันจะลดเพื่อครอบครัวและคนที่ฉันรัก บอกเลยว่าปณิธานเหล่านี้นะคะ ใช้ไม่ได้กับปริมเลย เพราะว่า ยี่สิบ กิโลอะค่ะ มันจะเป็นเป้าหมายที่ไกลตัวเรามากๆ แล้วพอเราทำในช่วงแรกๆ แล้วมันไม่ถึงเป้าหมายสักทีอะ มันก็เลยทำให้มันยาก พอมันยากอะ มันก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่มีวันทำได้เลย ก็จะรู้สึกท้อ ก็จะรู้สึกแบบว่า เออล้มเลิกดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่น มันจะทำให้เราเนี่ยทำไม่ได้ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยปริมอาจจะชอบตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่น อย่างเช่น การที่เราจะดูแลสุขภาพเพื่ออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไปนานๆ จริงๆเป้าหมายเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีมาก แบบเป็นสิ่งที่ถ้าใครทำได้นะจะ work มากๆเลยทุกคน เพราะได้ทั้งตัวเราแล้วก็ได้ทั้งครอบครัวใช่ไหม แต่แบบมันใช้ไม่ได้กับเราเว้ย เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่มันเหมือนแบบมันจึงจับต้องไม่ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ปีนี้ปริมจะตั้งเป้าหมายเพื่อตัวเอง และเป็นเป้าหมายที่จะต้องจับต้องได้ นั่นก็คือปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนปริมชวนไป summer ที่ต่างประเทศด้วยกันนะคะ แล้วเรานัดกันใส่บิกินี่ แล้วทุกคนคะ นั่นแหละค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มาดูกันว่าปริมจะใส่บิกินี่ออกมาเป็นยังไงนะคะ ข้อ สอง ไม่มีแรงจูงใจหรือความมุ่งมั่นที่แท้จริง ตัวปริมเองแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือว่าแบบพอช่วงปีใหม่ใช่ไหม เราเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเราก็จะเห็นแบบทุกคนแบบตั้ง goal ว่าจะลดน้ำหนัก หรือจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการลดน้ำหนักเข้ามาเยอะมากๆ ซึ่งเราลืมไปหรือเปล่าว่าปีใหม่นี่แหละตัวดีเลย คือปีใหม่ไหนๆจะงานเลี้ยงบริษัทงานเลี้ยงครอบครัว ถ้าใครมีแฟนก็คือไปเดทกับแฟน หรือใครแบบมีเพื่อนเยอะก็ต้องปาร์ตี้ บอกเลยว่าช่วงปีใหม่นี้แหละค่ะ เป็นช่วงที่แบบ <sighs> แค่ด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้ว
เมื่อฉันกำลังจะลดความอ้วน
อันยอ
โอ้
ง
พี่กินอะไรกันอ่ะ
นี่ไง
แล้วนี่คือของน้องเหรอ
ไม่ของกูนี่สั่งอันนั้นไว้
สั่งมาให้แล้วค่ะ
เป็นไงล่ะยังพูดไม่ทันขาดคำเลยพี่
เป็นไง
อาหารใต้แบบที่พี่ปิมชอบแน่
ปิม
ทุกคนฟังนะ เราต้องช่วยกันลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น
หมายถึงว่าวันนี้กูจะลดน้ำหนักวันแรก
ทุกคนเลยคะ
อ้าว
ทุกคนเหรอคะ
เอางี้ day one วันหลังวันหลัง
เออ
day one แต่วันหลังวันนี้เอาก่อนมาไหม
เออ
แกฉันว่าฉันคิดผิดแล้วล่ะที่ให้เขารู้กระบวนการการที่จะลดน้ำหนักของเรา เพราะว่าเคยเคยได้ยินไหมว่า
ชาบู
ถ้าเราบอกเพื่อนว่าเราจะลดน้ำหนักอ่ะมันก็เหมือนเพิ่มมารผจญใน
แกงส้ม ชาบู หมูกระทะ
<laughs> ในชีวิตเรา แต่เนี่ยแหละทุกคน ถ้าเราถามตัวเองนะว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วเราดูตัวเองในกระจก แล้วเราก็คุยกับตัวเองเลยเว้ยว่า เฮ้ยแก ความต้องการของเรามันคือการที่เราจะแบบสุขภาพดีขึ้น แล้วก็สัดส่วนดีขึ้น หุ่นดีขึ้น คุยกับตัวเองแบบนี้ปุ๊บ นี่แหละคือแรงจูงใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่แท้จริง และเราจะต้องทำมันให้สำเร็จ ข้อ สาม ขาดการเตรียมความพร้อม ซึ่งข้อนี้เลยค่ะ เป็นบ่อยมาก ทุกครั้งที่คิดกับตัวเองว่า โอเค ฉันจะดูแลตัวเอง จะลดน้ำหนักนะทุกคน แต่พอเปิดตู้เย็นมา ก็คือไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง เพราะว่ามีแต่ของที่เคยซื้อทิ้งไว้ ช็อกโกแลตเอ่ย น้ำหวานเอยมีหมดแต่ยกเว้นของที่เราแบบจะต้องลดน้ำหนักอะทุกคน ซึ่งนี่แหละมันคือการที่เราแบบขาดการเตรียมไว้ล่วงหน้า พอพอเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องลดน้ำหนักหรือทำมันจริงๆนะคะ เราอาจจะมาค้นพบว่า อ้าว นี่ฉันไม่พร้อมเหรอเนี่ย เป็นข้อสำคัญเลยที่ทำให้เลขาและหลายๆคนนะคะ ก้าวผ่านมันไปไม่ได้สักที แต่ไม่เป็นไรทุกคนทุกครั้งของการล้มเหลวนะคะ มันจะต้องเริ่มต้นใหม่ได้เสมอและครั้งนี้นะคะ มันจึงเกิดรายการนี้ขึ้นมาค่ะ รายการ Calorie Burn Burn แต่บอกก่อนว่ารายการนี้นะคะ ไม่ได้เกิดแค่ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ เอาละค่ะ Calorie Burn Burn Diary วันแรกของการออกกำลังกายนะคะ
ไอ้ไง
เราคือผู้ชนะค่ะ และนี่ก็คือผู้แพ้ในวันนี้นะคะ ที่คุณจะต้องอดกินน้ำหวานทุกชนิด ในระยะเวลา
ตาลอย ตาลอย Calorie Burn Burn ครับ วันนี้
เป็นวันปกติค่ะ
ออกมา
เพราะว่าเป็นคนที่ต้องตื่นออกมาออกกำลังกายตอนเช้าอยู่แล้ว โอ้อยากให้ทุกคนตื่นมาวิ่งพร้อมๆกับพวกเรานะคะ
ตอนลงมาตอนแรก เพลงแอโรบิกเขาเปิดเพลงอะไร
<laughs> ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
เขาบอกว่า
บรรยากาศดีมาก
อาจเดินเร็วสลับวิ่ง จะทำให้การลดน้ำหนักของเรามันได้ประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
พี่นี่เราเริ่มหอบกันแล้วนะรู้ยัง <laughs> เราสองคน
อะไร เพราะเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราวิ่งแบบ
อ๋อ เมื่อกี้เราสปินเลยไงพี่
โซนสี่เลยไงเราวิ่ง
<laughs> สุดทีเลยเหรอ
เออ
เราจะอยู่กันแบบ <laughs> ปกติไม่ได้แล้วเนอะต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
ไม่ได้ คุณลดน้ำหนักไง
น้ำซุปอุ่นๆ หนูจะไปออกกำลังกายต่อ หนูจะไปหาพี่ดรีม
อ่า
พี่ดรีมเขาจะเป็นผู้ที่ทำให้ <laughs> ก็อย่างนี้เลยเหรอ ทำให้ร่างกายเรา firm ต่อให้เรากินอะไรมาแค่ไหน เขาจะทำให้เรา firm ได้
ลงช้าเอาลมเข้าไปที่ท้องท้องป่อง แล้วต่อไปปุ๊บ เอ้ยปึ๊บเจ็ด
คุณงอแงอะไร คุณงอแงอะไร
มันเป็นอาการตอนเหนื่อยค่ะ ปกติไม่เป็นนะเนี่ย
นี่แหละกระบวนการของคนลดน้ำหนัก
อร่อยมากจริงๆทุกคนเมื่อกี้พี่ป๊อปก็ซดแบบนี้เลย
อันเนี้ย
เนี่ยสองถ้วยเลย แต่ไม่ได้ถ่ายแค่นั้นเอง พี่ก้อนเดียว
ผมตั้งกล้องรอเลย
ก้อนเดียวแต่ว่ามันใหญ่อะ
อย่าใช้อุปกรณ์เดียว
ทุกวันนี้ผมเห็นแต่พี่ถ่ายเขานะว่าใครใครเขาถ่ายพี่เท่าไหร่
ก็ผมไม่ได้กินอะไรเลยไง
หนึ่งสกู๊ปนี่ประมาณสองร้อยสี่สิบแคลนะครับ
สองร้อยสี่สิบแก
อันนี้กินได้ใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่าพี่ว่าพี่น้ำตาลเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กินได้ครับกินได้
ไม่ต้องมาฟ้อง ลดน้ำหนักครั้งที่ล้านแปดจากครั้งที่แล้วนะครับถ่าย Calorie Burn Burn ไปทิ้งเทปไปเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายก็มาชวนกันกินน่ะจนตอนนี้เละเทะกันไปหมดแล้วครับคุณเลขาก็เมื่อวานไปชั่งขึ้นมาเกือบสี่ห้าโลผมนี่ไม่ต้องห่วงเลยทะลุจุดแตกบากหน้ากลับไปหาดรีมอีกหนึ่งครั้งหลังจากผ่านมาหนึ่งปี <laughs> น้ำตาจิไหล กลับมาแล้ว
มาสักที
โอ้ย
อีกสิบวิพี่
เฮ้ย
ไม่มีหอบ ไม่มีเหนื่อยให้เห็นอาการ
เที่ยงนี้กินอะไรดีคะ
สลัด
ไหลปุ๊บ ใช่
ทำไมคนเรามันต้องลดน้ำหนักชีวิตหนึ่งหลายๆรอบครับ
จริงๆเราไม่สมควรลดน้ำหนักหลายๆรอบหรอกครับเราสมควรลดน้ำหนักรอบเดียวนี่แหละทำให้มันต่อเนื่องทำให้แบบเออเราแบบมีความสุขแล้วก็ทำมันทำมันไปได้ยาวๆจนแบบสี่สิบห้าสิบให้แบบมันเป็นชีวิตประจำวันของเราดีกว่า
หมดแล้วรู้สึกสดชื่นยังไม่เคยมาก่อน
โอ้โห
ทุกคนครับบ๊ายบาย หมดแล้ว
สองปีของรายการ Calorie Burn Burn ที่มันทำไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่ามันมีรางวัลระยะสั้น คือสมมุตินะ ไปตีแบดกัน ตีแบดเสร็จจะได้กินชาไข่มุก <laughs> หรือไปวิ่งตอนเช้าเพื่อได้กินอาหารเที่ยงแบบจุกๆ
เราปิดจบการวิ่งนี้ด้วยอะไรคะ
หม้อไฟ
ก็ขนมถ้วยนะคะ ของน้องหนึ่งคู่ ของพี่บ๊อบสองคู่
หรือการไปออกกำลังกายเพื่อได้กินหมูกระทะในตอนเย็นนะคะ นั่นแหละทุกคนมันเป็นเป้าหมายระยะสั้น พอมันเป็นเป้าหมายระยะสั้นเสร็จปุ๊บ มันทำให้เราอ่ะไม่มีวินัยอย่างยั่งยืน และประเด็นสำคัญเลยนะ มันคือการที่เราอ่ะจะทำเพียงแค่ต้องการรางวัลนั้น แค่นั้นเลย รายการ Calorie Burn Burn ที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ มันก็เลยไม่ถูกเกิดขึ้นอย่างจริงๆจังๆ เพราะว่าไง ถ่ายวันเดียวแล้วก็ไม่มีฟุตอีกแล้ว และการที่เลขานะคะนำรายการ Calorie Burn Burn กลับมาทำในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะว่านี่คือรถไฟขบวนสุดท้ายของเลขาแล้วค่ะ เลขากำลังเข้าสู่อายุ สามสิบ แล้วค่ะ คือทุกคนอาจจะคิดว่า อุ๊ย ก็แค่ สามสิบ เอง มันยังโอเคอยู่นะ แต่ทุกคนเลขาไปรู้มาเรื่องหนึ่งว่าการที่เราจะอายุ สี่สิบ โดยที่คงสภาพเซลล์ที่แข็งแรง หรือผิวพรรณที่ดี หรือหุ่นรูปร่างที่ดี มันต้องทำตั้งแต่อายุ สามสิบ นะทุกคน คือไปทำตอน สี่สิบ มันไม่ทันแล้วนะคะ และเลขาก็ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีมานะคะ พบว่าไขมันคอเลสเตอรอลเกินกว่ากำหนดไปเยอะมากๆ แถมไขมันเลวก็คือพุ่งกระฉูดไขมันดีไม่มีเลย ที่สำคัญนะคะ ค่าน้ำตาลนะคะ ที่จะมีการเสี่ยงเป็นเบาหวานได้อะทุกคน คือ limit มันอยู่ที่ไม่เกิน หก ใช่ไหมคะ เลขา ห้าจุดเก้า ค่ะ ช็อกมาก คือไม่ได้การแล้ว ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของเราในวันนี้นะคะ เลขาคิดว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ healthy ในอนาคตแน่ๆ และครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นขบวนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่วัยเลขสี่นะคะ ทุกคน เลขาจะต้องทำให้ได้ เอาละค่ะทุกคน เลขาจะเริ่มเป็นวันนี้วันแรกเลยนะคะ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดของการลดน้ำหนักนะคะ มีในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือการเตรียมร่างกายให้พร้อม การกินตามตารางนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน นี่แหละทุกคนมีคนคิดมาให้แล้ว แล้วง่ายที่สุดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะทำตามสูตรนี้กันค่ะ ข้อหนึ่ง ควบคุมอาหาร เน้นทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง น้ำตาลสูง และโซเดียมสูง ของทอดของหวาน เลขาจะงดข้อสอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนเนี่ยทุกคนจะทำให้เราเนี่ยร่างกายฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเองได้เป็นอย่างดี รวมถึงช่วยควบคุมฮอร์โมนที่ส่งผลต่อน้ำหนักอีกด้วย ใครที่สามารถนอนหลับได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนนี้ทำเลยนะคะทุกคน ทำเลยมันดีมาก แต่เลขารู้ตัวเลยค่ะว่าตัวเองอาจจะนอนพักผ่อนได้ไม่ถึง แปด ชั่วโมง ถ้างั้นเลขาขอตั้งให้ตัวเองอยู่ที่ หก ชั่วโมงนะคะ และถ้ามีเวลานอนเมื่อไหร่ สัญญากับตัวเองว่าจะพักผ่อนให้เร็วที่สุด ข้อ สาม ปรับไลฟ์สไตล์ ลดความเครียด หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งข้อนี้เลขาทำได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเลขานะคะ ไม่ใช่นักดื่ม ข้อ สี่ ออกกำลังกาย ข้อนี้ยากที่สุด เพราะว่านอกจากจะต้องใช้การพักผ่อนให้เพียงพอ ใช้พละกำลังการกินอาหารให้ถึงแล้ว เราต้องมีเวลาด้วยค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายที่ดีนะคะ ควรออกกำลังกาย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวันนะคะ เลขามั่นใจมากว่าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เป้าหมายเราจะเล็กลงมาอีกนะคะ เลขาจะใช้กฎของ สอง นาทีค่ะ คือเลขาจะสร้างวินัยให้ตัวเองโดยการที่เลขาจะออกกำลังกายแค่ สอง นาทีต่อวันเท่านั้นนะคะ เริ่มจากการทำอะไรง่ายๆ อย่างเช่นการกระโดดตบหรือว่าการแพลงค่ะ ถ้าเราผ่าน สอง นาทีนี้ไปได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง หรือ สาม อาทิตย์นะคะ เลขามั่นใจมากว่ามันเป็นการสร้างวินัยให้ตัวเองให้เรารู้สึกเริ่มอยากออกกำลังกายในนาทีที่มากขึ้นค่ะ ทุกคนคะ คิดว่าเลขาจะทำสี่ข้อนี้ได้ไหมคะ คือครั้งนี้เป็นครั้งที่เลขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆ ถึงแม้ว่าครั้งผ่านๆมาเลขาก็จะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เถอะ แต่ครั้งนี้นะคะ อยากให้ทุกคนร่วมเป็นพยานและเป็นกำลังใจให้เลขาในการทำให้สำเร็จนะคะ และถ้าใครมีเทคนิคดีๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้เลขาด้านล่างนี้นะคะ เลขาจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากบอกทุกคนว่าใครที่ล้มเหลวกับการลดน้ำหนักมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเลขานะคะ ไม่สำเร็จสักที หรือใครที่เคยทำสำเร็จและมันดันน้ำหนักพุ่งกระฉูดขึ้นมาในปีนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนเราคือเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ ใครที่มองหาเพื่อนลดน้ำหนักคุณสามารถดูวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกับเลขาได้เลยค่ะ ใน Calorie Burn Burn นี่ค่ะ บ๊ายบาย